ครับ ย้อนมาภายในแผ่นดินของรางช้างนะครับ ชมบทบาทจากน้องบิ๊กกันต่อ
วันนี้แล้วสินะ ครบกำหนดสามเดือนเต็ม
พะยะค่ะ
ที่เราจะเคลื่อนแสนยานุภาพ เข้าเยี่ยมแผ่นดินชัยปราการ ทหารของข้าทุกคน เพียบพร้อมหรือยัง
เพียบพร้อมหมดแล้วพะยะค่ะ เพียบพร้อมแล้ว รอแค่พระองค์สั่งพะยะค่ะ
สั่งยกทัพ โยธา ฟังคำราชางทรงชัย กูจะยก ทัพไป เหยียบชัยปราการ เดินหน้าแล้วฆ่ามัน
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
ช้าก่อนไหมคะ
ประกายฟ้าประกายดาว ไอ้ปัดซบ ไปไหนไปไหน ไปไหน เฮ้ย ไป
เอาไอ้เหี้ยมึงผิดอะไรเนี่ย
เจ้าเขาตกไม่ถึง
ไปแล้ว
ไม่ต้องพูดนะ
ขอบคุณนะครับ บังอาจนะ วิสรุต
พะยะค่ะ
ไหนบอกว่ามีใครขวางหน้าไม่แต่มดสักตัวนี่แม่มึงเลย
เออไม่ใช่แม่แต่ว่าเป็นน้องสาวของพระองค์ท่าน
ประกายฟ้าประกายดาว
เพคะ
บังอาจนะ ที่เคยสั่งว่ายังไงไม่มีรับสั่งห้ามเข้าเฝ้ามีธุระอันใดเล่นต่อมา
หม่อมฉันมีมี
มีอะไร
ถามน้องหญิงเลยไหมคะน้องหญิงรู้
เอ้า
ไม่อยากเห็นหน้ามีอะไรได้ว่ามารีบพูดมาแล้วก็ใส่หัวไป
ก็ได้ไหมคะคือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยากเจอหน้าเจ้าพี่ไหมคะ
ผู้หญิง
ไหมคะ
โอ้ย โอ้ยวิสรุต วิสรุตลูกพ่อ
เป็นไรอ่ะ
พ่อได้ยินคำว่าผู้หญิงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พ่อสเล สเลจริงๆ
ทำไมเล่นผิดกับชีวิตจริงเลยอ่ะ
ไอ้รุต
ไปค่ะเปล่าผมฉันพูดกับไอ้นี่
เราแสลงเรื่องผู้หญิง
แต่เขาไม่ชอบพาเขามาทำไม
เพคะ
น้องของพี่
เพคะเจ้าพี่
ไม่ได้บอกมาเลยไง ว่าจะพบหน้าพี่แล้ว มัน จะพบความตายไม่กลัวตายเลยวะ
คือหม่อมฉันบอกไปแล้วเพคะแต่ว่านายยังยืนยันว่าอยากจะขึ้นเฝ้าเจ้าพี่นะเพคะ
ยืนยันว่าจะเข้าเฝ้าพี่ให้ได้
เพคะ
เอ้า จงกลับไปบอกมันใหม่ว่า ถ้าไม่อยากตาย ให้รีบกลับไปซะ แต่ถ้าอยากตายนะ ก็พามันเข้าเฝ้ามา
หม่อมฉันดูแลเพคะ ไปเลย พระพี่นางไปเลยนะเพคะ
ไปไหนแล้ว
ฟ้าหญิง
อะไรนะวะ นี่ เออ
ว่ายังไงเพคะ
อ๋อ หญิงบอกเสด็จพี่ให้แล้วนะจ๊ะเข้าไปได้เลย
แล้วฝ่ายหญิงจะไม่พาหม่อมฉันเข้าไปเลยไหมคะ
เออคือคือหญิงหญิงหญิงไม่ว่างแล้วตอนเนี้ย
เออ
หญิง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 ปวดท้องอ่ะโอ๊ย
ปวดท้อง
โอ๊ย ปวดท้อง
เออฝ่ายหญิง
ปวดท้องมากเลยถ้าถ้าอย่างนั้นให้น้องหญิงนะน้องหญิงพาเข้าไปนะ
เออเพคะเพคะเออแต่แล้ว
เพคะหญิงไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว องค์หญิงก็พาหม่อมฉันไปเข้าเฝ้าหน่อยสิเพคะ
หญิงหญิงน่ะเหรอ
ใช่เพคะ
เออพระพี่นางปวดท้องใช่ไหมงั้นหญิงอ๋อหญิงปวดหัวก็ได้ หญิงปวดหัวโอ้ยหญิงปวดหัว
ปวดหัวตายแล้ว
องค์หญิง
เธอก็แล้วกันสวยที่สุดเลยคนเนี้ย
จ้า
จ้ะแป๊บนึงนะจ๊ะ คุณค่ะ ขอบคุณแม่สวัสดีนะคะ
ทิ้งกันนะรอด้วย ไปก่อน อย่าทิ้งกันนะ
นี่รับรางวัลก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องอื่นพวกท่าน
รับรางวัลก่อนพวกท่าน
พวกมึงนี่นะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ค่ะแม่นะคะ
ขอบคุณครับ
เอาเดินผ่านผู้หญิงไม่แถลงเลย
เออ
ไอ้รุ่นบุกปากไป ขอบคุณครับ
เธอก็สวยที่สุดเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอคงจะพาฉันไปเข้าเฝ้าได้ใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยเดือนไม่ได้หรอกฉันต้องไปถ่ายทีวี
ไปถ่ายทีวี นี่เป็นดาราเหรอเนี่ย
ไม่ใช่จำนำไว้
โอ้โห มุกนี้เงียบทั้งบางปะอินเลยเว้ย
จำนำไว้ และเธอละจ๊ะ
เดือนจ๋า ฉันน่ะก็พาเธอเข้าไปไม่ได้หรอก
อ้าวทำไมล่ะ
ฉันไม่ว่าง
ไม่ว่างมันจะไปไหน
คือฉันน่ะจะต้องไปเปลี่ยนกับน้องปอย
นี่เป็นนางเอกเปลี่ยนกับน้องปอยเลยเหรอเนี่ย
เปล่าเปลี่ยนชุด
อ๋อ จ้ะ รีบไปเดี๋ยวจ้ะ
ก่อนที่จะเปลี่ยนชุดน้องปอยมึงอะเย็บชุดมึงก่อนนะ ปีกหมดแล้วดาวเอ้ย เป็นห่วงวะนี่ มึงยิ้มอะไร
วิษณุลูกพ่อ
พะยะค่ะ
ไปกันหมดแล้วใช่ไหม
น่าจะกลับไปกันหมดแล้ว
ดีมาก
ถวายบังคมด้วยเบียค่ะ
เฮ้ย พงท่านแม่นางยังไม่กลับ
กูได้ยินแล้ว เป็นสิ่งที่กูไม่อยากได้ยินเลย
มึงก็ได้ยินอยู่บ้านก็ได้ยินทุกวัน
นั่นแหละกูก็ไม่อยากได้ยินไง
ขอบารมี ขององค์จักรพรรดิเหมราช ได้โปรดมาอยู่เหนือหัว เดือนผู้ตกยากคนนี้ด้วยเถิดเพคะ
บังอาจ น้องเราไม่ได้บอกหรือไง ว่าเจ้าพบหน้าเราแล้ว เจ้าจะพบกับความตาย ไม่กลัวตายหรือไง
คนทุกคนที่เกิดมา คงไม่มีใครหนีคำว่าตายไปพ้น หากแม้ว่าหม่อมฉัน จะต้องมาตาย ด้วยน้ำมือขององค์จักรพรรดิเหมราช หม่อมฉันก็คงนอนตายอย่างมีความสุข เป็นคำตอบสุดท้ายโดยไม่ต้องใช้ตัวช่วยไหมคะ
อยากตายเพราะพระองค์ทุกวันนี้ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นแล้วนะน้ำเพชร
เดี๋ยวมึงตายก่อน ก็จะสิง หาอะไรปิดปากไปซะ
พระเจ้าค่ะ จำเป็นต้องแรงขนาดนี้ด้วยเหรอ
ถ้าเจ้ายืนยัน ว่าอยากจะตาย ตายด้วยมือของเราเห็นมาได้เรามีความสุข เอ้า เราจะเป็นตัวช่วยส่งเจ้าไปหายมพบาลเอง
เฮ้ยตาย
หวังจะเอาชีวิตของนาง
เรียกปอเต็กตึงเลย
และแล้วพระองค์ก็ต้องหยุดยั้ง
เรียกปอเต็กตึง ตาย สถานเดียว เฮ้ย เฮ้ยประคองแม่นางด้วยเออ โอ้โหแม่คุณ
ดีมากเดี๋ยวเพิ่มค่าตัวให้
เดินก็จะไม่ไหวแล้วขยันลำซะด้วย
วิสรุต
พะยะค่ะ
ไล่นางกลับไป
มันจะดีเหรอพระองค์ท่าน
กูไม่ชอบ
แม่นางกลับบ้านไปก่อนเถอะเดี๋ยวลิเกเลิกมันก็เข้าบ้านนี่แหละไม่ต้องไปตาม
ไอ้รุด กูให้ไล่นางกลับ
เขาไม่ยอมกลับพระองค์ท่าน
ไม่ต้องพูดถึงผัวเขาผัวเขาดี
ดี ดีไง น่าสงสารนะ
อีที่ตาขาด เราใช้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ถ้ากลัวตายรีบกลับไป
ยักหน้านี่คือต้องประคอง
และขยันลำขึ้นลำลงซะด้วย อย่าเล่นกับเรานะ เราไม่ชอบ
ไม่ชอบแน่
ไม่นาง
มีคืนมีเครา
ไอ้ลุด
อะไรแล้ว
กูไม่ชอบ
อุ้ยโอ้ย
ไอ้ลุด
ทำไมล่ะพี่ฮะ
กูขยะแขยงกูไม่ชอบ
มันขยักขยงยังไงล่ะฮะ
ขึ้นอีกแล้วขยันขึ้นตามด้วย
โอ้โหจริงๆเชียว
แล้วก็ขยันขึ้นซะด้วยนะ เหมือนจะแกล้งเรา
เราเหี่ยวมันน่าเกลียดที่สุดคือสตรีเพศแม่ เราบอกว่าให้เจ้ากลับไปซะ จะกลับหรือไม่กลับ
กลับไปเถอะไม่นะ
ถ้าไม่กลับมึง ตาย
เอาแล้วตายแน่
บัดซบ
หวังจะเอาชีวิตของนางด้วยความตกใจ
ไอ้รุด
เฮ้ยประคองประคอง
เดินกลับเป็นลม
ประคองประคอง ประคองไว้ประคองไว้
เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห จะบ้าเดี๋ยวฟาดเลย
แม่
เอามามาลงสักทีเถอะ เฮ้ย
มันเป็นยังไงล่ะฮะ
มือสั่นหมดแล้ว
สั่นสั่น
ไอ้รุด เหมราชประคององค์ ใช่ป่ะ
ใช่ที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่โอ่งเหรอ
ไม่ใช่
กูร้องผิดเหรอจ๊ะ
บ้าเขาเป็นนางเอก
เออ
เฮ้ย
สลบสิอย่าพึ่ง
คนบ้าอะไรอำเมียน่าดูเลย
สลบ นึกว่าใช่ถ้ามีมังกรใช่เลย
ไม่ใช่ก็เป็นนางเอก
เฮ้ย ตายแล้ว เหมราช ประคองนาง หวังจะวาง มันแทงเอาให้ถนัดนะ แล้วสวมสอด กอดด้วยแขน เลือดก็เล่นคนเข้ม พระมองไป ใจก็ตก
ทำไมล่ะ
เมื่อเห็น หน้าอกอุ้มอู
ฮันแน่
ทั้งน่ารัก หน้าผู เสมือนพุง ดอกเข็ม ระหว่าง นางนอน นุนตัก ก็เกิดความรัก เต็มเต็ม
สงสัยจะถูกใจผู้หญิงคนนี้
นี่ร่างกายผู้หญิงเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ ทำไมล่ะไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลย เห็นนางสลบนอนหลับพระค่อยค่อยจับ ค่อยค่อยลุก
เออ มันเป็นยังไงล่ะ
จะจับเขาลุกขึ้นยืน
อ๋อ
จะขอเครื่องแค้น เล่นให้สนุก พระคงจะสุข กระเสม มาพูดถึงเรื่องสตรี บิ๊กก็ไม่มี ปัญญา ไอ้ลุด
แมลงเข้าปากพระองค์ท่าน
ไม่เคยจะคิด ศึกษา ไม่มีตำรา กันสักเล่ม
ระดับนี้แล้ว
จะพาน้อง เข้าห้องพัก
เฮ้ย
เพื่อจะ
เอาแล้ว
เรียนรักให้พอ
จะเข้าห้องแล้ว
จะเรียนรัก ทีละข้อ วันนี้จะขอ ติวเข้ม กีฬารัก เคยเก็บกด เดี๋ยวจะเล่นให้หมด ทุกเกม อุ้มน่ะไม่ไหวแน่แม่นาง
จะไปยังไงอ่ะ
ลุกเดินเข้ากับเราเถอะ
โอ้โห
นะ ไป เราจะพาเจ้าไปมีความสุข
เป็นครั้งแรกในชีวิต
เวรทำจริงๆเลย
ที่พระองค์ได้ใกล้ชิดกับหญิงต่างแฟน
เอาวิวแชร์ไหม
โอ้ โห
ไป
ไปแล้ว โอ้ยเจ้ากู
สร้างความอุทานให้กับทุกคนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย และเจ้ากูก็ไม่เคยผู้หญิงด้วย
เออ
และพาผู้หญิงเข้าห้องนี้กูเจาะรูดูแล้ว
เอากูไปด้วย
มานี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลองดู
เอ้ยไอ้ห่าเป็นไงวะ
เออ
นี่ขนาดไม่เคยนะเนี่ย ปีนเขาคล่องเลยบิ๊ก
จริงจริงไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวดูดิดูดิ โอ้โหไม่ธรรมดา
ทำไม
แล้วบอกไม่เป็น
เออ
ขย่มซะขนาดนั้นเอาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยขอดูบ้างขอดูบ้างใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยไอ้บ้านเจาะรูใหม่ทำไมล่ะชิบหายขี้เกียจขย่งดู
ไม่มี ไม่มีใครเลวเกิน โอ้โห
เออ ไอ้บิ๊ก
ไปดูเขาวะเนี่ย
ทำไม มึงนี่ปรมาจารย์ เป็นไงเป็นไงเขาเรียกท่าอะไรเพื่อน กูเรียกท่ามาถูกแต่พูดในคำเดียวว่าไอดอล
เฮ้ย
เอาเอามา
ไป
เออเออ บิ๊กทวง
ปรมาจารย์เลยกูเนี่ย
ไอ้ ไอ้นี่ฝางจังไอ้
ไอ้
ลาย
เดี๋ยวดิมันดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระดูมันไม่ได้ไงเรา
มึงเบาๆสิ
เฮ้ย
หลบ
มึงเฉยๆ
กระแทกปากกูไปแล้วเอาไปแล้ว
เฮ้ย
เบาๆสิ
จะห่วงไปไหนแล้วน่ะ
มึงเบาๆ
มึงดูไอ้เหี้ยดูไม่ได้
ตีไป
ไปนู่น
เอาเอาเอาไปไปเร็วไปเอาเร็วเอาจำจำเอาไอ้บิ๊ก
เฮ้ย มึงลุ้นมวยเหรอ แอบดูใครอ่ะ
แหมไปกองกันอยู่ทางนู้นเคลียร์เลยนะ
แอบดูใคร
อ๋อเปล่าเปล่าไม่เอา
แล้วลุ้นอะไร อ๋อ แอบดูพ่อมึง มานี่มานี่สันดานไม่ดี เผลอไม่ได้ เผลอเป็นเจาะรู ต้องแพงมือทะลุหมดแล้ว พวกมึงใช่ไหม ไอ้นี่นี่ เอาละ ทุกคนคนเห็นพร้อมกันแล้ว ข้าพเจ้าเหมราชไม่เคย จะพบหญิงใดและถูกใจแบบนี้
ชอบคนนี้มาก
เดือนเป็นหญิงแรก และรักแรกของข้าเหมราชจริงๆข้าจะขอพูดไว้เลย ตอนนี้ข้าพบรัก ข้าจะขอหยุดรบ และที่สำคัญ กฎเหล็กที่เคยสร้างเอาไว้ ทหารทุกคนห้ามมีเมียอีกไม่นานข้าจะขึ้นเถลิงราชแล้วก็สถาปนาเดือนเป็นพระมเหสีเทพที่ข้าจะขอ ปลดข้อห้ามเอาไว้ ทหารทุกคนณตอนนี้ มีเมียได้
อะไรนะพุทธเจ้าค่ะ
เอา ออกคำสั่งกฎเหล็กไม่มีแล้วทหารมีเมียได้
ชัยโย กูไม่พึ่งมึงแล้ว
มึงเป็นแบบนี้ใช่ไหมมึงเป็นแบบนี้ใช่ไหม ได้ไอ้เน็ตมึงนอนกับกูคืนนี้
เป็นจริงปะเนี่ย
ผัดกันนะ
ผัดอะไรของมึง
ผัดมาม่ากินกัน
เอาละ
เยี่ยมเพื่อน
ทุกคนจะได้มีความสุข เราเปิดทางทุกคนได้มีครอบครัวแล้วอีกไม่นานเราจะมีครอบครัวนั่นคือเดือนเป็นพระมเหสี และอีกอย่างหนึ่งแผ่นดินของเรารบมา ครึ่งค่อนชีวิตแล้ว นับจากนี้เราจะหยุดรบอยากมีงานสังสรรค์งานรื่นเริง เอ้า เราจะขอมอบ วิสรุตลูกพ่อ
พะยะค่ะ
ไปจัดสร้างพระพิธีการสถาปนาเดือน ส่วนเจ้า ไปหามหรสพที่ดังที่สุดในแผ่นดินลานช้าง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
มาเล่นหน้าพระที่นั่ง จำเอาไว้นะ อีกเจ็ดวัน เราจะสร้างพระพิธีขึ้นมาและทำการสถาปนาเดือนเปลี่ยนขนานนามให้ใหม่ให้เป็นจันทรา
เอาเฮ้ยไป รู้หน้าที่กันแล้วก็แยกย้าย